ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาชมข้าวสันป่าตองหนึ่งนะครับ ที่ใช้น้ำหมักชีวภาพ ที่เราผลิตขึ้นมาเองนะครับ และบวกกับ โฟร์ ที นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้พืช เขียวเจริญงอกงาม ต้นและใบแข็งแรงนะครับ ทำให้เพลี้ยและแมลงต่างๆ ไม่รบกวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ในช่วงนี้ก็มีฝนตกทุกวันนะครับ เวลากลางคืนนะครับ ก็ทำให้ข้าวที่งามนะครับ ต้นสูงให้ล้มบ้างนะครับ ก็จะมีข้าวล้มบ้าง ปีนี้ข้าวผมหว่านเพลินไปหน่อยนะครับ ตกไร่ละสามสิบโลนะครับ หรือสามถังนั่นเอง ทำให้ข้าวหนาไปหน่อยนะครับ ส่วนรวงนั้นอาจจะเล็กไปบ้างนะครับ แต่ก็เพราะน้ำหมักชีวภาพและโฟทีนะครับ ที่ใช้ทำให้รวงไม่เล็กมากนะครับ และก็ไม่ใหญ่มากนะครับ <coughs> นี่นะครับกำลังตากเกสรนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตรงไหนที่มีหญ้าฉลางนะครับ เป็นบ่อนๆนะครับ ก็จะล้มนะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะครับ และน้ำค้างก็ลงทำให้ มีน้ำหนัก มากขึ้นนะครับ ข้าวก็เลยล้มเพราะว่าน้ำ ฝนหรือน้ำค้างก็ไปเกาะอยู่ที่ใบนะครับ ทำให้ ต้นข้าวรับน้ำหนักใบไม่ไหวนะครับก็เลยล้มบ้าง ไม่เยอะครับนิดหน่อย อาจจะล้มเพิ่มอีกนะครับตอนที่ ออกรวงเต็มที่นะครับเพราะว่ารวงก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าฝนตกลงมา ซ้ำอีกก็ จะทำให้ข้าวล้มนะครับ รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ เพราะข้าวของเรานี่ต้นสูงมากครับ ถ้าลงไปนี่ก็ ปกติข้าวสันป่าตองหนึ่งนี่ จะต้นไม่สูงนะครับ แต่เนื่องจากเรา มีการบำรุงอย่างดีนะครับทำให้ต้นสูง เกือบ ถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ สูงประมาณนั้นเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะพอสมควรแก่เวลานะครับ ไม่เกินห้านาทีนะครับ สวัสดีครับ